หลังจากที่อาจารย์ออกรายการไปแล้วหนึ่งปีนะคะ คือผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ลูกศิษย์มาจากทางเพจเยอะมากนะคะ จากปกติจะสักได้อยู่ประมาณวันละ หกเจ็ด คนนะคะ ตอนนี้มาประมาณเกือบ ยี่สิบ คนต่อวันเลยค่ะ ตอนนี้อาจารย์เปิดมาประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ ลูกศิษย์ทั้งหมดเลยเกือบประมาณ หมื่น เคส ลูกศิษย์มานะคะ ท่านหนึ่งพอมาทำแล้วก็คือเงินเข้ามือได้รายได้ประมาณ สี่ห้า แสน แล้วเขาก็ไปเล่าให้กันฟังอะค่ะ ในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็พากันแห่มาเลยทั้งหมู่บ้าน <laughs> สักลายมือนะคะ ก็สามารถบอกได้ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตค่ะ เส้นลายมือบอกได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนะคะ การงาน เนินอาชีพเหมาะกับอะไรนะคะ นิสัยแล้วก็กรรมเก่าเคยมีอะไรมาบ้าง มีอะไรติดตัวมาบ้าง วิญญาณติดตามอะไรเงี้ยค่ะ สามารถดูได้หมดเลย บางคนบอกว่าช่วงชีวิตติดขัด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอมาดูลายมือเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็จะบอกให้ไปแก้กรรมในเรื่องนั้นนะคะ บอกได้แม้กระทั่งทางบ้านเป็นคนนิสัยยังไง คุณพ่อคุณแม่อุปนิสัยแบบไหนยังไง ทำไมเราอยู่กับแม่แล้วต้องมีแบบทะเลาะกัน เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถบอกได้เหมือนกันค่ะ ถ้าธรรมชาติเลยก็คือจะเป็นแบบเดิมๆเลย ที่ไม่มีอาจารย์สักให้เขียนให้นะคะ แม้กระทั่งไฝค่ะ จะขึ้นมาตามช่วงเวลากรรมที่เราเจออยู่ ช่วงชีวิตที่เราเจออยู่ ไฝบนฝ่ามือนะคะ ไฝสีดำอันนี้คือวิบากกรรมที่เราเจออยู่นะคะ ต้องมาปรับมาแก้ค่ะ ให้เป็นสีแดงถึงจะดีค่ะ ลายมือเรานะคะ ถ้าเส้นลายมือหนาเกินไป อันนี้ทำให้เราเหนื่อยทำงานหนักนะคะ จะต้องเป็นเส้นลายมือที่บางๆ เส้นเล็กๆ ถึงจะสบายค่ะ ทำงานในห้องแอร์แบบนี้ค่ะ การเงินค่ะ หลักๆเลย การเงินโชคฟุก แล้วก็การงาน แล้วก็เรื่องความรักค่ะ บางคนสักไปแล้วขายที่ดินได้เลยค่ะ สิบล้าน ใช่ค่ะ มีบุญเก่า เส้นลายมือเขาพร้อมที่จะรวยได้แล้ว มาแรงเลยก็มีค่ะ จะเอารวยเลย จะวันนี้สักวันนี้ก็คือต้องได้เลยนะคะ อาจารย์ก็จะบอกก่อนว่าดูก่อนนะ เส้นวาสนาเธอมันอยู่ตรงอายุที่เท่าไหร่ แล้วตอนนี้เธออายุเท่าไหร่นะคะ แล้วช่วงไหนถึงจะปัง ช่วงไหนถึงจะได้ แต่ถ้ามาทำแล้วนะคะ ถ้าเรามาด้วยพลังศรัทธา อาจารย์บอกเลยว่าปังแน่นอนค่ะใน สามถึงเจ็ด วันคนที่ทุกข์มากๆนะคะ แล้วพอมาหาอาจารย์ อาจารย์จะฟังน้ำเสียงเขาก่อนเป็นอันดับแรก บางคนมาก็ร้องไห้เลย อาจารย์ก็จะจับมือลูกศิษย์ก่อนว่าใจเย็นๆ เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกัน เจอปัญหาเรื่องอะไร ค่อยๆคุยกัน บางคนมาทางน้ำตาพูดออกมาไม่ได้นะคะ อาจารย์ก็จะดูลายมือให้ เจอปัญหาเรื่องครอบครัวใช่ไหม ไฝก็จะเกิดขึ้นแบบชัดมาก อาจารย์ก็จะบอกว่าค่อยๆปรับนะลูกใจเย็นๆ วิธีที่แก้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสามี ให้เราใจเย็นคุยกับเขาก่อน เป็นไปได้ไหม วันนี้กลับไปกราบเท้าสามีก่อนนอนได้ไหมลูก ไปขอขมากรรมก่อนนะลูก ก่อนที่หนูจะพูดหรือหนูจะขออะไรจากสามี ให้หนูขอขมากรรมเขาก่อน อย่างเงี้ยค่ะ พออาจารย์แนะนำไปนะคะ เขาก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้น จากที่แบบร้องไห้ฟูมฟายก็ค่อยๆมีสติคุยกับเรามากขึ้นค่ะ เส้นลายมือของคนที่ขยันแล้วไม่รวยนะคะ เป็นกรรมเก่าของเขาอะค่ะ คือเขาต้องทำงานหนักมากๆ บางคนเคยมีสิบล้านร้อยล้าน แต่พอถึงช่วงอายุนี้เขาก็ไม่ได้ เพราะว่าเส้นวาสนามันขาดนะคะ เส้นวาสนาค่ะ ต้องต่อเส้นวาสนาค่ะ โอ้โห อันนี้พ่อแม่ไม่เคยปลูกเลย ตื่นมาแล้วแบบสบายเลยนะคะ อันนี้คือเรียกว่าเส้นชีวิตนะคะ แล้วเส้นวาสนาที่เกิดมาจากเส้นชีวิต แล้วก็พุ่งตรงมากับการเงิน ก็คือนิ้วกลางแบบนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้คือสบายเลยแหละ สมบัติพ่อแม่มีสมบัติให้ มีมรดกให้ เขาก็แทบจะไม่ต้องต้องทำงานเลย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเส้นวาสนาทางการเงิน การเงินก็จะขาดขาดบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นนักธุรกิจที่ได้แบบสิบล้านแล้วเงินหลุดมือ ได้ร้อยล้านแล้วกลับมาโดนโกง แบบนี้ค่ะ ที่จะให้อาจารย์ช่วยค่อนข้างเยอะมาก ลูกศิษย์นะคะ พอมาสักกลับไปนะคะ ชุดเศรษฐีก็ได้ยอดมาเป็นสิบ สิบล้านเลยค่ะ เป็นเจ้าของรถบรรทุกนะคะ มือสอง ตอนแรกมาหาอาจารย์ไม่มียอดขายเลย จากแบบได้กำไรเดือนละแบบหลักล้าน มาหาอาจารย์ไม่มียอดยอดตกมาสามเดือนแล้วทำยังไงก็ได้ช่วยผมหน่อย อาจารย์ก็สักชุดเศรษฐีไปให้ค่ะ พร้อมกับวิธีแก้นะคะ ให้เขาหมั่นทำบุญ แล้วบังเอิญวันนั้นมากับภรรยาด้วย ภรรยาพอมาฟังก็ทำด้วย พอทำคู่กันมันกลายเป็นว่าความปังมันคูณสองอะค่ะ พอเขากลับไปเขาก็มีลูกค้าแบบว่าได้ยอดมาเป็นสิบ สิบล้านเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีเวลาว่างมาหาอาจารย์แล้วค่ะ โทรมาบอกว่าไปต่างจังหวัดไปรับจ็อบไปรับงานพวกนี้ค่ะ ได้เยอะมาก ถ้าไม่มีงานทำใช่ไหมคะ แล้วต้องการอยากรับมรดกใช่ไหมคะ แต่ยังไม่ได้สักที อันนี้มีเคสมาหาอาจารย์ค่ะ เขาก็จะบอกว่าอาจารย์คะหนูอยากได้มรดกแล้ว คุณแม่ยังไม่ยอมให้เลย อาจารย์จะทำเส้นมรดกให้เขาค่ะ แล้วพอกลับไปไม่เกินเดือนก็ได้ค่ะ แล้วก็พาเพื่อนมาอีก สามสี่ คน ลูกศิษย์อยู่ที่ชัยภูมิค่ะ คนนึงเป็นคุณครู คนนึงเป็นคุณหมอนะคะ มาหาอาจารย์อยากได้มรดก อาจารย์ก็ทำเส้นมรดกให้ค่ะ แล้วก็กลับมารีวิวให้อาจารย์ฟังว่าได้มรดกแล้วนะคะ ถ้ากรณีสักลายมือไปแล้วจนกว่าเดิมหรือกลับไปแล้วไม่ได้อะไรเลย อันนี้คือกรรมเขาค่อนข้างหนักมาก คือจริงๆแล้วหลังจากสักไปอะค่ะ อาจารย์ก็จะบอกเขาได้เลยว่าเฮ้ยเส้นเนี้ยสักไปแล้ว คุณสามารถจะได้ในหนึ่งเดือนสามเดือนเลยไหมนะคะ อาจารย์จะทักบอกตอนนั้นเลยค่ะ ก็บางคนไม่ได้ อาจารย์ก็บอกว่ารอหน่อยนะลูก อาจจะแบบ สี่ถึงหก เดือน บางคนที่สักไปแล้วปังเลยเส้นจะสวยมาก จะเป็นเส้นเล็กๆ แล้วเส้นต่อเนื่องสวย สีคมชัดนะคะ อันนี้ก็จะปังเลยค่ะใน สามถึงเจ็ด วัน หรืออย่างช้าก็คือไม่เกินสามเดือนค่ะ ชีวิตเปลี่ยน ของอาจารย์อลิสาไม่ได้ทำสีให้ติดตลอดนะคะ เพราะว่าเส้นลายมือของเรามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เหมือนดวงชะตาชีวิตเราเนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนทุก สามถึงหก เดือนนะคะ บางเส้นจะเป็นเส้นโชคดีของลูกศิษย์ที่โผล่ขึ้นมาเองตามดวงชะตาของเขาเองนะคะ เราไม่สามารถไปสักทับหรือว่าไปทำล็อกไว้แบบนั้นนะคะ คืออันนั้นล็อกไว้ก็ไม่ดีค่ะ สักศาสตร์ลายมืออาจารย์เลือกเพราะว่าตัวอาจารย์เองไปทำแล้วชีวิตมันเปลี่ยนได้ไวมากค่ะ ภายในหนึ่งเดือนที่อาจารย์ทำก็คือชีวิตพลิกเลยอาจารย์เคยทำร้านประดับยนต์นะคะ ยอดขายกำไรได้แค่หลักหมื่นนะคะ แต่พอไปสักลายมือมาอาจารย์ได้กำไรหลักแสนเพิ่มขึ้น เราก็เลยมีความเชื่อว่าเฮ้ยมันได้จริงๆมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆก็เลยตั้งใจศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ลายมือนะคะ อาจารย์ก็ไปเรียนกับอาจารย์ค่อนข้างหลายท่านมาก แล้วก็มาลองผิดลองถูกกับตัวเราเองเลยว่าเส้นไหนเป็นอะไรแบบไหนยังไงเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็มันปังจริง ดูดวงนะคะ มันไม่สามารถเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตได้เลย แต่การสักลายมือมันสามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ ดูดวงเหมือนเหมือนดูไปแล้วเราก็แค่แบบ ได้แค่ดูอะค่ะ ยังเปลี่ยนอะไรไม่ได้